การติดตั้งภาษาไทยให้กับ Joomla นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกคือเข้าสู่หน้าของเว็บไซต์ พิมพ์ localhost /www จะเข้าสู่หน้าเว็บเพจที่เราได้ติดตั้งข้อมูลตัวอย่างไว้ตั้งแต่ทีแรกที่เราลงโปรแกรมค่ะ ถ้าต้องการเข้าไปปรับแต่งเราก็เข้าสู่ส่วนของผู้ดูแลเว็บไซต์คือ Administrator ใส่ Username คือ admin แล้วก็ใส่ Password Login ค่ะ จะเห็นว่าในส่วนของผู้ดูแลเว็บไซต์ก็จะมีเมนูย่อยหลาย ๆ เมนูนะคะ ในส่วนของเมนูย่อยหลาย ๆ เมนูก็จะมีเมนูที่แตกต่างกันไป ในที่นี้เราจะเข้าไปสู่ส่วนของ Extension Install ก็คลิกเลือก Browse ค้นหาไฟล์ที่เราได้โหลดมาคือ Thai Joomla คลิกอัปโหลดไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ Extension เลือก Language Manager คลิกเลือกภาษาไทย กดปุ่ม Default จะเห็นว่าเครื่องหมายรูปดาวได้ไปปรากฏในช่อง Default ในช่องภาษาไทยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งภาษาไทยให้กับโปรแกรม Joomla ค่ะ